คุณชัยวัฒน์หลวงพ่อพัดออกหลายรุ่นกลัวปลอมจะมาก่อนพระแท้จังนะ <laughs> นะมันเป็นเรื่องปกติอะนะเป็นเรื่องปกติทุกวันนี้แต่ถ้าถ้าแรงถ้ารุ่นไหนไม่แรงก็ไม่มีปลอมหรอกฮะ ไม่มีปลอมเพราะว่าไอ้ของแท้มันยังขายไม่ได้เลยอะแล้วของปลอมมันจะขายได้ไหมล่ะนะครับนะถ้า ถ้าไม่ไม่แรงเนี่ยนะไม่มีปลอมหรอกครับนะเพราะว่าของแท้เขาก็อยู่เนี่ยบางรุ่นเขาก็ขายขายราคาลดกันหัวภาพหัวภาพนะอย่างเปิดจองเท่าไหร่ขายขายลดเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวแต่ถ้าถ้าไปไปจองรุ่นแรงๆเนี่ยรุ่นแพงๆอาจจะมีของเก๊ออกมาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันมันออกมาไม่ได้เพราะว่า ถ้าเป็นพระแรงเนี่ยเขายังไม่ได้เสกเนี่ยนะครับของเก๊ออกมาก็ยังไม่ได้เสกฮะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เสกหลายรุ่นก็ยังไม่ได้เสกนะครับครับหลวงพ่อพัดเก็บพระหลักเนื้อล่างกับเนื้อ เก็บพระย่อยเนื้อบน อันไหนดีกว่าครับเลือกฮะนะเลือกรุ่นนะเลือกรุ่นแล้วก็เก็บนะถ้าเก็บพระย่อยเนี่ยนะพระย่อยผมว่าเก็บหลักไปเลยดีกว่านะเก็บหลักไปเลยเอาเนื้อหลักๆไว้ดีกว่านะอย่าไปเก็บย่อยเลยนะเก็บย่อยเนี่ยนะผมว่าถ้าท่านมีตลาดนะมีตลาดที่จะปล่อยย่อยก็เก็บย่อยแต่ถ้าไม่มีตลาดปล่อยย่อยไปเก็บเนื้อหลักๆจะดีกว่าฮะ คุณประภาสิริอาจารย์หลวงพ่อรวยไม่เห็นค่อยออกเลยตอนเนี้ยนะครับมันเป็นจังหวะฮะนะมันเป็นจังหวะแล้วตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อรวยอ่ะวัดเขาก็วัดเขาก็ปิดนะวัดเขาก็ปิดนะครับก็เลยทำให้ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยเหมือนกับเหมือนกับได้หยุดหายใจไปก่อนฮะนะได้หยุดหายใจว่างๆปล่อยทิ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอฮะนะรอหลังจากนี้ผมว่าสักประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยนะก็จะกลับมาเหมือนนะคล้ายๆเดิมฮะคล้ายๆเดิมพอคนไปเที่ยวกันได้อะไรกันได้เนี่ยนะครับแล้วก็นะเหตุการณ์มันดีขึ้นเนี่ยก็คงจะไปคล้ายๆเดิมมาตอนนี้ก็ชุลมุนหน่อยฮะนะช่วงมกราเนี่ยมันมันโดนกันหมดฮะไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อรวยหรอกนะฮะพระองค์อื่นก็เงียบนะพระใหม่เนี่ยนะเงียบกิ๊บเป็นเป่าสากเลยตอนเนี้ยนะหลายคนก็บ่นฮะแล้วก็แล้วก็คนก็เปลี่ยนทางนะเปลี่ยนทางจากขายนะขายหน้าหน้าหน้ามีนะหน้าร้านอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนขายแบบออนไลน์แล้วก็มาแข่งขันกันนะมาเข้าออนไลน์แล้วแข่งขันกันก็เทแข่งขันกันตอนเนี้ยเพราะว่าบางคนก็จัดรายการสดนะไลฟ์นะประมูลบ้างขายบ้างแล้วก็ดั้มราคากันลงมานะครับแล้วก็เทบ้างอะไรบ้างก็ตอนนี้เต็มไปหมดอะในออนไลน์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะรุ่นไหนบางรุ่นก็เทกันออกมาอย่างเงี้ยมันก็เยอะนะครับตอนนี้นะ คือเขาเขาบอกอย่างเนี้ยฮะคือเอาเงินไว้ก่อนน่ะนะครับออกไปยังไงก็เอาเงินกลับคืนไว้ก่อนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็จะราคาก็จะร่วงลงมานะเกจิต่างๆก็ตอนนี้จะเงียบฮะนะเงียบ ที่เปิดออกมาตอนนี้ที่เราเห็นนะครับมีเกจิสองสามองค์ที่เปิดออกมาก็ตามที่ผมเขียนนะใน ในเพจหนังสือพิมพ์ที่ได้มีการเขียนไว้ ยี่สิบ อันดับพระเกจิที่ ที่มาแรงในปีนี้นะครับใน ยี่สิบ เนี่ยเริ่มขยับกันแล้วนะครับเริ่มขยับมีการจัดสร้างวัตถุมงคลเปิดให้จองแล้วไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญมานะหลวงพ่อรวยวัดนะที่ระยองนะครับแล้วก็นะหลวงพ่อทองนะครับอย่างเนี้ยฮะก็ยังมีขยับออกมาแล้วนะครับก็เกจิที่อยู่ในลิสต์ของยี่สิบเนี่ยเริ่มมีขยับแล้วนะถ้าไม่มีโควิดนะครับผมว่าจะขยับแรงกว่านี้ฮะ ขยับแรงกว่านี้แล้วก็ วัดต่างๆเนี่ยอย่างวัดหลวงพ่อพัดเนี่ยนะท่านจะต้องเสกจะต้องเปิดนะครับแต่ตอนนี้ด้วยว่าพอมีโรคแบบเนี้ยก็เลยนะปิดนะปิด วัดก็ปิดเสกก็ไม่ได้เสกแล้ววัดอื่นก็ต้องหยุดไปด้วยนะครับก็ไม่ได้มีเสกอะไรไปด้วยตอนนี้ก็เลยเงียบหน่อยนะการขยับเนี่ยยังไม่มีเกิดขึ้นสำหรับพระใหม่มากมายนะครับเชื่อว่าในในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมอาจจะมีการขยับนะในการจัดสร้างทั้งเครื่องรางของขลังทั้งพระนะครับเพราะว่า พระใหม่เนี่ยวัตถุมงคลใหม่ไม่มีนะไม่มีตายจากนะจากนะประเทศไทยฮะยังไงก็ต้องมีนะแต่จะสลับกันแล้วช่วงผมว่าในวิกฤตเนี่ยต้องมีโอกาสของบางรุ่นนะถ้าเปิดออกมาในช่วงวิกฤตเนี่ยถ้ากล้าๆนะฮะในช่วงวิกฤตเนี่ยเปิดออกมาแล้วโครงการดีนะพิมพ์สวยนะครับพิธีดีผมว่านะอาจจะได้เม็ดเงินด้วยนะ ออกมาปึ้งเนี่ยอาจจะได้เม็ดเงินแต่ว่าคุณต้องดูว่าคุณจะสร้างอะไรเท่านั้นเองนะจะออกอะไรของวัดไหนเกจิองค์ไหนเสกนะครับออกมาเผลอๆออกมาเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาเงียบๆกันหมดเนี่ยไม่มีใครทำอะไรเนี่ยท่านทำเตรียมไว้แล้วท่านเปิดพิมพ์สวยๆออกมาปังเดียวเนี่ยนะครับในวิกฤตมันต้องมีโอกาสอะนะครับถ้าเกิดเป็นโอกาสของท่านเนี่ยนะครับผมว่างานนี้รุ่นเดียวท่านเกิดเลย รุ่นเดียวท่านเกิดเลยแต่ทีนี้นะท่านต้องเล็งให้ดีว่าท่านจะสร้างองค์ไหนนะครับทางใต้ก็ยังนะทางใต้ก็ยังมีมี มีโอกาสเยอะนะครับ เกจิทางใต้ยังมีโอกาสเยอะวัตถุมงคลแนวใต้ยังมีโอกาสเยอะแต่ว่าเขายังไม่ได้ขยับสร้างกันเยอะนะครับยังมีผมบอกเลยนะครับว่าทางใต้เนี่ยมีโอกาสเกิดค่อนข้างมากทีเดียวถ้าท่านถ้าท่านไปจับนะเพราะตอนนี้เรายังชุลมุนกันอยู่กับหลวงพ่อพัดนะนะนักสร้างก็ยังชุลมุนกันอยู่กับหลวงพ่อพัดชุลมุนกันอยู่กับไอ้ไข่นะครับนะคือคือยังไม่ไปไหนอ่ะแต่ว่าถ้าท่านนะเปลี่ยนมาแล้วก็มาหาจุดที่คนเนี่ยถ้าให้ให้คนสนใจได้ผมว่านะอาจจะมีสิทธิ์ไปได้นะครับอาจจะมีสิทธิ์ไปได้นะครับถ้าฉีกออกไปนะครับนะแต่ตอนนี้เราเล่นพระกระแสทั้งนั้นฮะเราตามกระแสกันอยู่นะพอหลวงพ่อพัดออกเราก็ไปหลวงพ่อพัดนะครับพอไอ้ไข่ออกเราก็ไปไอ้ไข่ฉะนั้นน่ะเป็นพระกระแสอยู่ตอนนี้แต่ถ้าเราฉีกกระแสออกมา นะฉีกกระแสออกมาแล้วเราทำสวยๆทำพิธีดีๆนะประชาสัมพันธ์ถึงๆเนี่ยผมว่ารุ่นนั้นอาจจะเกิดได้นะแต่ผมยังไม่ไม่เห็นว่าใครจะกล้าจะกล้าทำอย่างนั้นออกมานะครับก็ต้องดูฮะเพราะว่านะครับวัตถุมงคลเนี่ยยังไงก็มีอัตราเสี่ยงสูงนะครับมีทั้งได้และเสียนะครับมีสองทางแหละแต่ว่าถ้าท่านไปในลักษณะที่ไม่มีนะไม่มีต้นทุนเยอะนะไม่มีต้นทุนเยอะอย่างอย่างถ้าเกิดว่าพระบางรูปวัดบางวัดเนี่ยที่เราเราต้องไปขอจัดสร้างเนี่ยนะครับแล้วเราไปกำหนดการถวายเงินไว้เนี่ยอย่างสมมุติว่าวัดนี้เรากำหนดการถวายเงินไว้สองล้านหรือล้านหนึ่งหรือห้าแสนนะแล้วเราทำมาเนี่ยวัตถุมงคลอาจจะออกแล้วไม่คุ้มนะถ้ามันมีต้นทุนอยู่ตรงนั้นเนี่ย นะเราอาจจะนะยกเลิกการเสี่ยงก่อนแต่ถ้าวัดไหนที่เราไม่มีต้นทุนท่านเจ้าวาดคุยกันรู้เรื่องบอกว่าถ้าขาดทุนก็ไม่ต้องนะถ้าขาดทุนก็ไม่ต้องแต่ถ้าได้กำไรอยากจะนะอยากจะช่วยทำนู่นทำนี่ของวัดนะก็เอาเงินบริจาคมาช่วยทำเสนาสนะอะไรตรงเนี้ยถ้าคุยกับทางวัดรู้เรื่องทางคณะกรรมการวัดรู้เรื่องทางเจ้าวาดรู้เรื่องเราอาจจะไม่มีข้อผูกพันตรงนี้ไม่มีต้นทุนตรงนี้เมื่อไม่มีต้นทุนตรงนี้อัตราการเสี่ยงของเราเนี่ยก็น้อยลงนะครับอัตราการเสี่ยงของเราก็น้อยลงเราจะไปเสี่ยงเรื่องอะไรเรื่องโรงหล่อโรงปั๊มนะครับแล้วก็ค่าทำกล่องค่าอะไรตรงนี้อะไรที่เราต้องเสี่ยงนะครับนะตรงนั้นนะแต่ถ้าเราเปิดจองนะเปิดจองแล้วมีคนสนใจ มากนะครับเข้ามาเนี่ยแล้วเงินสามารถจะมีเม็ดเงินเข้ามานะท่านก็สร้างงานได้ฮะสร้างงานได้ก็ต้องดูฮะต้องดูว่าท่านจะเสี่ยงแค่ไหนอย่างไรนะครับแค่ไหนอย่างไรหลวงปู่แพ้วรุ่นหนึ่งพับ นะพับเพียบสองหมื่นแพงไหมครับรุ่นหนึ่ง พับเพียบสองหมื่นแพงไหมครับนะโอ้ฮะนะราคาหลวงปู่แพ้วเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่แพงนะผมดูนะถ้าท่านสู้ได้นะนะถ้าท่านสู้ได้นะหลวงปู่แพ้วก็ยังน่าเก็บอยู่นะครับน่าเก็บอยู่จริงๆวัตถุมงคลไม่มีอะไรแพงหรอกมันอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงกันนะถ้าผู้ซื้อนะผู้ซื้อนะอยากจะซื้อ นะครับราคาก็แพงฮะนะเพราะผู้ขายเขาเนี่ยถ้าเขาไม่อยากจะขายเนี่ยราคาก็แพงแต่ถ้าผู้ขายอยากจะขายผู้ซื้อเนี่ยใจก็ยังไม่อยากจะได้ตอนเนี้ยก็อาจจะได้ราคาถูกฮะมันอยู่ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายจะตกลงกันนะฮะนะตรงนั้นนะจะถูกหรือแพงเนี่ยมันอยู่ระหว่างคนสองคนฮะผู้ซื้อและผู้ขายท่านก็ดูอ่ะท่านถ้าท่านดูว่าผู้ขายเนี่ยนะผู้ขายอยากขายไหมถ้าอยากขายนะท่านต่อได้เลยเอาแบบถูกๆนะแต่ว่าถ้าเขาไม่อยากขายขึ้นมาเนี่ยนะ เขาจะตั้งราคาเท่าไหร่ท่านก็ลองไปคุยกับเขาดูนะครับเพราะข้อสำคัญเนี่ยวัตถุมงคลมันอยู่ผู้ซื้อกับผู้ขายจะตกลงกันนะ demand supply นะความอยากได้ของคนสองคนเนี่ยนะไออยากขายกับอยากซื้อเนี่ยนะครับนะถ้ามันตกลงกันได้เจอกันได้ราคามันก็จะอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายฮะ อาจารย์เหรียญหลวงพ่อเปิ่นหลังนางกวัก วัดบางพระแรงไหมครับนะคือคือคือถ้าถามแรงไม่แรงเนี่ยผมว่านะฮะนะของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยจริงๆน่าน่าเก็บเพราะว่าอะไรทำไมถึงบอกว่าหลวงพ่อเปิ่นน่าเก็บหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยลองเลือกรุ่นดีๆนะครับเลือกรุ่นดีๆเนี่ยน่าเก็บมากเพราะหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเป็นพระสากลแล้วฮะนะทำไมถึงเป็นพระสากลนะครับพระเกจิเนี่ยจะมีพระสากลอยู่ไม่กี่รูปนะฮะทำไมผมถึงบอกว่าพระสากลจริงๆพระเกจิเนี่ยนะครับคนรู้จักกันเยอะฮะหลายๆรูปเนี่ยคนรู้จักเยอะแต่ไม่เป็นสากลแต่หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเป็นสากลเพราะว่าชาวต่างประเทศเขารู้จักฮะชาวจีนเนี่ยมามาก็มากราบหลวงพ่อเปิ่นมาสักยงสักยันต์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับพอมาวัดหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยชาวต่างประเทศมากันเยอะนะครับตอนที่ไม่มีโควิดเนี่ยเขาจัดงานโอ้ยชาวจีนชาวอะไรมากันเต็มเลยแน่นเลยนั่นเนี่ยหลวงพ่อเปิ่นสากลฮะนะแล้วก็หลวงปู่ทิม นะวัดละหารไร่อย่างนี้สากลฮะนะสากลคือชาวต่างประเทศรู้จักแล้วอย่างเนี้ยนะไม่มีปัญหานะครับนะอย่างสมเด็จโตอย่างเงี้ยนะหลวงปู่ทวดอันนี้สากลนะฮะชาวต่างประเทศรู้จักถ้าเป็นเกจินะที่ชาวต่างประเทศรู้จักเนี่ยถือว่าเป็นสากลเนี่ยวัตถุมงคลเก็บได้อย่างหลวงพ่อรวยเงี้ยหลวงพ่อรวยเนี่ยเริ่มเป็นสากลเพราะว่าชาวต่างประเทศไปที่วัดแล้วก็ไปกราบสรีระสังขารท่านแล้วก็วัตถุมงคลเริ่มรู้จักอันนี้เริ่มเป็นสากลฮะนะถ้าเป็นสากลเนี่ยวัตถุมงคลเลือกรุ่นได้รุ่นที่ที่มีอนาคตนะฮะท่านดูฮะท่านไปดูว่ารุ่นไหนที่ในกลุ่มเขาเล่นกันอะไรเขาเล่นกันแล้วก็ถ้าราคาไม่แพงก็ตัดมาเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าท่านเป็นพระสากลแล้วนะฮะ คุณภูนะฮะพระสายเหนียวให้ห้อยสามองค์อาจารย์จะเลือกหลวงพ่ออะไรครับนะ <laughs> สายเหนียวสามองค์ฮะท่านเอาท่านเอาสายเหนียวแบบที่ที่ละสังขารไปแล้วหรือสายเหนียวแบบที่ยังดำรงขันอยู่ฮะนะสายเหนียวแบบไหนฮะนะสายเหนียวแบบไหนมีที่สายเหนียวแบบยังดำรงขันอยู่กับละสังขารไปแล้วนะครับนะพระสายเหนียวเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะ มีเยอะครับมีเยอะอย่างสมัยเมื่อก่อนนะฮะเห็นไหมฮะสายเหนียวฮะจ่าจงคงอีอย่างเงี้ยสายเหนียวเลยอันเนี้ยเหนียวเลยนะถึงขนาดเรียกกันว่าทหารผีอ่ะนะโดนยิงแล้วลุกวิ่งได้เนี่ยนะจ่าจงคงอีอันเนี้ยสายเหนียวถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าสายเหนียวให้ผมเลือกสามองค์เนี่ยผมเลือกสี่เลย <laughs> ผมเลือกสี่เลยผมเลือกจ่าจงคงอีเลยนะสี่องค์เลยผมสบายใจนะครับนะสอบถามนะครับพอดีผมได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกมาครับอาจารย์วัตถุมงคลของท่านเด่นทางด้านไหนหลวงพ่อรวยเนี่ยยังไงก็ต้องก็ต้องเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายฮะแต่หลายครั้งหลายหนกลับเป็นกลับเป็นนะแคล้วคลาดฮะ นะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุแล้วก็นะ ท่านเห็นไหมฮะนะผมเนี่ยยังงงอยู่ฮะเพราะทั่วๆไปเนี่ยนะครับทั่วๆไปหลวงพ่อรวยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายแต่พอมีประสบการณ์ทีไรเนี่ยที่พูดถึงนะเพราะว่าไอ้เรื่องเมตตาค้าขายโชคลาภเนี่ย มันไม่มันเห็นไม่ชัดไงมันเห็นไม่ชัดแต่เขาประสบประสบความสำเร็จกันเยอะนะมีโชคมีลาภค้าขายเนี่ยไปหาหลวงพ่อรวยเนี่ย ไปกราบสรีระสังขารแฝนเหรียญท่านแฝนพระท่านแต่ไอ้แบบนี้มันเห็นไม่ค่อยชัดนะคนเอามาพูดก็ยังพูดได้ไม่เต็มที่เพราะว่าพูดไปก็หาว่าโม้ว่าคุยอะไรเงี้ยนะโอ้แฝนแล้วรวยแฝนแล้วดีมันก็คุยไม่ชัดแต่ถ้าเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเนี่ยเราจะเห็นชัดหลายครั้งหลายหนที่นะแขวนหลวงพ่อรวยแล้วเนี่ยนะครับอย่างล่าสุดเห็นไหมฮะที่เขามีรถนะรถ รถไฟชนรถบัสแล้วคนที่แขวนหลวงพ่อรวยรอดตายนั่นน่ะอันนั้นน่ะก็กลายเป็นนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยอันเนี้ยมันพูดยากนะครับมันพูดยากเพราะว่าถ้านิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยเราจะเห็นชัดน่ะพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นชัดนะภาพก็จะภาพก็จะออกมาชัดเพราะว่าสื่อต่างๆเขาจะลงนะฮะแล้วภาพก็จะออกมาชัดว่าโอ้แฝนหลวงพ่อรวยแล้วนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยแต่พอเรื่องเมตตาค้าขายโชคลาภมันเห็นไม่ค่อยชัดฮะเพราะว่าคนที่ คนที่นำไปแขวนแล้วเนี่ยเขาเจริญในหน้าที่การงานเขาขายของได้เขาอะไรได้เนี่ยเขาได้เป็นเป็นเขาสัมผัสได้เป็นรายวันน่ะนะเป็นรายวันรายเดือนเขาไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนะฮะคือคือไอ้ไอ้ที่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำเนี่ยที่เป็นหลายๆล้านเนี่ยบางทีเขาก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่หลวงพ่อรวยองค์เดียวอาจจะเป็นองค์อื่นด้วยเขาก็เลยไม่ได้เอาออกมาคุยนะฮะเขาไม่ได้เอาออกมาคุยเอาออกมาพูดหรือถึงเอาออกมาคุยเอาออกมาพูดคนก็เชื่อว่าเขาอาจจะเชียร์เขาอาจจะนะเขาอาจจะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ได้นะฮะ คนก็ยังไม่เชื่อเต็มที่สำหรับเรื่องพวกนี้มันก็เลยไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ในเรื่องของโชคลาภค้าขายแต่ถ้าเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยมันมีตัวอย่างให้เห็นและมันชัดเจนมากก็เลยกลายเป็นว่าหลวงพ่อรวยเลยเด่นฮะเด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับนะประมาณนั้นนะฮะเนี่ยฮะที่คุณวสันต์ถามมาเนี่ยว่า นะหลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับวัตถุมงคลของท่านเด่นทางด้านไหนผมอธิบายได้อย่างเนี้ยนะครับนะแล้วผมจะบอกให้มันมีชาวจีนเนี่ยนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะมันมีชาวจีนสมัยเนี่ยยุคเนี้ยที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเขาเห็นเลดดังอ่ะเลดหลวงพ่อรวยเนี่ยครับนะดังฮะนะดังเขาเขาก็ไม่รู้เรื่องพุทธคุณอะไรหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ชอบเรื่องพุทธคุณอะไรเขาก็ไม่ได้ศรัทธาเรื่องพุทธคุณนะฮะเขามามาประเทศไทยเขามาเที่ยวประเทศไทยเขาไปหลวงพ่อรวยเขาไปอะไรมีคนพูดถึงเลดเขาก็เออเลดสวยดีใส่เป็นเครื่องประดับเขาก็ใส่กลับบ้านเขาฮะนะเช่าแล้วก็ใส่กลับบ้านเขาพอกลับไปเขาก็เขาเป็นนักธุรกิจฮะนะกลับไปเขาก็ไปไปโชว์เพื่อนเขานะแล้วก็มีซื้อไปฝากเพื่อนด้วยก็ใส่เป็นเครื่องประดับไป แต่พอเป็นเครื่องประดับแล้วเนี่ยพอเขาใส่ไปธุรกิจเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะค้าขายดีขึ้นเขาก็ก็สงสัยนะว่าเกิดจากอะไรเขาก็เลยมามั่นใจว่าเออเข้าไปดูในในความหมายของของนะของเลดของหลวงพ่อรวยหน่อยเอาชื่อท่านเป็นมงคลนะประเทศไทยรวยนะชื่อเป็นมงคลแล้วก็เลดนะครับมี นะมีอักขระยันต์ความเชื่ออะไรต่างๆเขาก็ไปศึกษาปรากฏว่าเขาชอบขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยให้แนะนำให้เพื่อนเขาเนี่ยนะฮะนะเช่าแล้วตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเครื่องประดับเฉยๆใส่สวยๆพอตอนหลังเขาบอกว่าใส่แล้วดีใส่แล้วมีโชคมีลาภเพื่อนก็เช่ากันด้วยนี่ก็คือเป็นที่มาของของเลดหลวงพ่อรวยในต่างประเทศฮะที่คนจีนเนี่ยท่านรู้ไหมนี่ถ้าถ้าไม่เกิดเรื่องเกิดราวนะในเรื่องของแบบเนี้ยถ้าคนจีนเข้ามาได้นะครับแหล่งท่องเที่ยวที่คนจีนจะมากันเยอะวัดต่างๆเนี่ยจะได้รับการมองจากชาวจีนนะเพราะชาวจีนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันนะสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นจีนอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับนะเป็นจีนอีกระดับแล้วเหมือนเหมือนเหมือนคนจีนเนี่ยพอรวยปุ๊บเนี่ยนะเริ่มมีฐานะเขาจะมองถึงความมั่นคงของชีวิตแล้วเขาจะไม่มองเรื่องอื่นเขาจะมองว่าความมั่นคงของชีวิตเขาจะมองว่าอะไรจะช่วยเขาได้ อะไรวัตถุมงคลอะไรจะมาช่วยทางด้านจิตใจเขาได้บ้างเขาจะไม่ไม่เชิงว่าเที่ยวนะครับคนพวกนี้เขามาเขาจะมาทำงานเขาด้วยนะกลุ่มคนเที่ยวก็คนเที่ยวนะครับแต่คนทำงานที่มาประเทศไทยเขาก็มาดูงานเขาด้วยว่านะเขาจะนะเอาวัตถุมงคลอะไรไปช่วยชีวิตเขาได้หรือนะหรือประเทศไทยเนี่ยดังเรื่องวัตถุมงคลเขาจะเอาวัตถุมงคลอะไรไปเปิดตลาดในประเทศเขาได้บ้างเพราะว่านะมันเหมือนกับมันเหมือนกับคนคนขาย ขายที่ดับเพลิงนะครับเหมือนคนขายที่ดับเพลิงนะครับถ้าที่ดับเพลิงในประเทศเขามันเต็มแล้วเนี่ยเขาไปขายเนี่ยมันก็ขายไม่ได้แต่ถ้าวัตถุมงคลเนี่ยนะของเขายังไม่นิยมนะฮะแต่ถ้าเขาไปประชาสัมพันธ์ให้เมืองจีนเขาได้รับความนิยมหรือคนกลุ่มเขาได้รับความนิยมเขาจะค้าขายได้เลยฮะเขาเข้ามาเขาก็เอาวัตถุมงคลของไทยไปเปิดตลาดได้อันนี้เป็นช่องทางของตลาดจีนที่เขามองตลาดไทยอยู่นะครับเขามองเรื่องวัตถุมงคลอยู่แต่ตอนนี้มันเหมือนตลาดปิดนะครับเขาเข้ามาดูไม่ได้แล้วเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเมื่อก่อนคนจีนเข้ามาเขาจะเข้ามากับทัวร์นะฮะเข้ามากับทัวร์แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนจีนเนี่ยเขามีนะเขามีนะโทรศัพท์มีอะไรเขารู้เขาไปไหนเขามีพิกัดหมดนะฮะเขาไปเองเดี๋ยวนี้นะมาถึงเนี่ยเขาไปกันเองกลุ่มครอบครัวเขาสี่ห้าคนเขาไปเองเขาก็มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าการนำเที่ยวในสถานที่ต่างๆท่านจะเห็นไหมฮะทัวร์เนี่ยจะพาไปลงเฉพาะที่เดิมๆนะทัวร์ไทยเนี่ยเพราะอะไรถึงพาไปลงที่เดิมๆเพราะว่าเขาได้ค่าน้ำค่าค่าน้ำชาค่ากาแฟอะไรของคนที่พาไปรถทัวร์พาไปก็ได้ฉะนั้นเนี่ยไอ้ทัวร์ที่มามันก็จะไปลงร้านร้านเดิมๆฮะนะไปกินข้าวร้านนี้ไปซื้อกระเป๋าร้านนี้ไปซื้อรองเท้าร้านนี้พอตกกลางคืนก็เดินเที่ยวห้างนี้นะไป นะไปดูนะไปดูแหล่งบันเทิงร้านนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วลีดนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เขามากี่ครั้งเขาก็ไปที่เดิมตลอดนะเขาเดี๋ยวนี้เขามาเขาก็เลยดูกันเอาเองเขาก็ดูว่าเขาจะไปที่ไหนพอมาถึงประเทศไทยเขาเช่ารถตู้เองเลยครับนะไปไหนไปวัดไปวัดนี้ไปวัดนี้ไปที่นี่ที่นี่เนี่ยนี่ก็จุดที่เขาจะมาฮะนะแล้วอย่างเงี้ยเขามาแล้วเขาก็ไปถ่ายรูปได้ความสวยความงามเขาก็ไปที่หลวงพ่อรวยเพราะวัดหลวงพ่อรวยเริ่มพัฒนาไปเยอะฮะนะทำให้นู่นนี่สวยงามแล้วก็ไปแล้วจริงๆเนี่ยนะครับต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทึ่งนะฮะเขาทึ่งเขาไม่เคยเห็นหรอกเพราะว่าต่างประเทศจริงๆเนี่ยนะครับพวกยุโรปเนี่ยเวลาเขาเก็บนะเขาเก็บรักษาศพเนี่ยเขาจะทำแบบมัมมี่ฮะเขาจะพัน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 เป็นมัมมี่ เขาไม่เขางงนะฮะมาประเทศไทยเนี่ยนะครับเกจิที่สังขารอยู่แต่ไม่เน่าอ่ะนะสังขารอยู่แต่ไม่เน่าแล้วกลายเป็นหินแล้วมีความแตกมีความเปลี่ยนแปลงบางสังขารเนี่ยนะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงคือเล็บงอกยาวนะครับมีหนวดงอกมีนะมีมีขนนะงอกออกมาบางองค์เนี่ยนะฮะบางองค์ยิ้มซะด้วยนะยิ้มฮะนอนยิ้มอ่ะ บางองค์นี่ลืมตาฮะนะลืมตานะครับบางองค์เนี่ย หน้านะตอนมรณภาพอายุเก้าสิบเก้าปีแต่พอนะมรณภาพเก็บสังขารไว้พอไปดูสังขารใหม่ถ่ายรูปออกมาเหมือนคนอายุสี่สิบกว่านะอย่างหลวงพ่อ หลวงปู่บุญวัดบ้านหมักมี่เนี่ย หลวงปู่บุญวัดบ้านหมักมี่เนี่ยเหมือนอายุสี่สิบกว่าลองไปดูอะสังขารท่านอะจากคนอายุเก้าสิบเก้าพอมาดูสังขาร ดูไม่ออกฮะ ว่าอายุจะเก้าสิบเก้าเพราะทุกอย่างเนี่ยโอ้โหนะเหมือนกับนะเหมือนกับคนอายุสี่สิบกว่าคือถอยลงมาเยอะเลยอะนะนี่ก็คือความนะความมหัศจรรย์ของนะเกจิของไทยเนี่ยเขาก็มาเที่ยวเขาก็มาดูนะครับมาดูแล้วเขาก็มาเช่าอย่างเนี้ยนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับท่านโดดเด่นนะโดดเด่นจนถึงชาวต่างประเทศเนี่ยรู้จักแล้วก็เป็นสากลฮะนะเป็นสากล คุณวิโรจน์สวัสดีครับอาจารย์พระหลวงพ่อกวยน่าเก็บทุกรุ่นครับครูแรงนะหลวงพ่อหลวงพ่อกวยเนี่ยผมบอกแล้วนะนะคุยกันทุกครั้งเนี่ยเวลาพูดถึงหลวงพ่อกวยเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ย คือความครบของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับนะมีพร้อมมากเลยพร้อมมากหนึ่งคือประวัติเนี่ยพร้อมมากหนังสือหลวงพ่อกวยมีแล้วหลวงพ่อกวยก็วัตถุมงคลหลายรุ่นเนี่ยติดในอันดับพระยอดนิยมแล้วหลวงพ่อกวยไม่ได้มีพระน้อยในให้เล่นฮะนะมีพระให้เล่นเยอะแล้วก็หลากหลายราคานะหลากหลายราคาให้ได้จับจองนะให้ได้บูชามีทั้งราคาเบาไปหาราคาแพงดังนั้นเนี่ย หลวงพ่อกวยจึงน่าเล่นแล้วหลวงพ่อกวยเนี่ยกลุ่มที่เล่นหลวงพ่อกวยเนี่ยนะเขานะเขาแน่นนะแน่นนะครับแล้วเขาซื้อขายกันแลกเปลี่ยนแน่นมากนั้นหลวงพ่อกวยไม่ต้องสงสัยทำไมหลวงพ่อกวยถึงถึงมาแรงนะฮะนะถึงมาแรงถึงมีการเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกันเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากเนี่ยแหละครับกลุ่มเขาเนี่ยนะกลุ่มคนที่เล่นหลวงพ่อกวยเนี่ยเขาแน่นฮะนะแล้วครูดีก็ถึงบอกนะครูแรงเนี่ยนะครับใช้ได้เลยนะฮะหลวงพ่อกวยฮะ นะเกจิดังนะครับนะหลวงพ่อกวยก็นะอาจารย์ครับมีประสบการณ์หรือเรื่องราวของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินไหมครับนะหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยจริงๆเนี่ยประสบการณ์ของท่านก็เยอะนะ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรีนะครับนะท่านเป็นเกจิที่สมัยท่านยังลงขันอยู่เนี่ยคนศรัทธาเยอะมาก นะไปหาท่านเนี่ยเยอะมากหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเอาเข้าจริงๆนะครับนะคนสมัยโบราณเนี่ยนะถ้าชื่อลักษณะอย่างเนี้ยเขาจะชอบมากเลยนะถ้าเป็นคนโบราณนะนะชื่อชื่อเพี้ยนเนี่ยโอ้โหคนจะชอบมากเลยเพราะว่าชื่อแนวเนี้ยนะเรื่องของคงกระพันชาตรีเรื่องอะไรเนี่ยจะเด่นมากเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยนะเด่นมากนะครับนะแล้วก็เอาเข้าจริงๆนะหลวงพ่อเพี้ยนท่านเด่นทางด้านเมตตาค้าขายด้วยฮะนะเพราะมีหลายคนนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนไปบูชาแล้วเด่นทางด้านนั้นนะครับนะเด่นทางด้านนั้นก็ลองดูฮะหลวงพ่อเพี้ยนก็มีวัตถุมงคลให้เล่นหลายราคาเหมือนกันนะฮะแล้วก็เยอะนะหลายรุ่นราคาเบาๆยังมีอยู่นะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินฮะคุณสุทธลางระวังของปลอม นะหลวงปู่แพ้วใช่ครับนะหลวงปู่แพ้วของปลอมเยอะมากต้องระมัดระวังครับนะดูให้ดีๆนะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยนะหลวงปู่แพ้วเนี่ยนะช่วงแรกๆก็ปลอมกันมาแล้วนะฮะมีการปลอมออกมากันติดๆอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าหลวงพ่อแพ้วหลวงปู่แพ้วเนี่ยท่านดังมานานแล้วนะ นะท่านดังมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาดังนะฮะ นะดังมานานแล้วตั้งแต่เอาไปนะตั้งแต่ตำรวจนะทีมตำรวจเข้าไปศรัทธาท่านแล้วก็ไปนะมีการนำไปลองทดลองยิงมีอะไรหลายปีแล้วนะฮะตั้งกับผมทำงานอยู่หนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยพูดถึงหลวงปู่แพ้วเนี่ยนานแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหรือเหรียญอะไรเนี่ยมีการพูดกันมานานแล้วนะฮะนะหลวงปู่แพ้วท่านไปดูเนี่ยไม่งั้นวัดลางหมันโอ้โหพัฒนาไปได้ขนาดนี้ฮะโอ้เนี่ยยังต้องทำอีกเยอะนะวัดลางหมันเนี่ยนะเพราะว่าเขาทำแบบนะโบสถ์อะไรพวกเนี้ยนะศาลาเนี่ยทำใหญ่สวยงามนะเขาเอาไว้เป็นนะแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็หลวงปู่ท่านก็นะท่านก็มาให้ศีลให้พร นะทุกวันฮะนะเพราะทางวัดทำดีนะฮะผมว่าต้องต้องต้องให้เครดิตทางวัดเขานะฮะ ทำดีนะครับนะมีการให้ให้หลวงปู่เนี่ยได้มีออกมาพูดใหม่ฮะออกมาพูดใหม่แล้วก็มีการออกอากาศไปบ้างมีคนเข้ามานั่งฟังเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยดีมากดียังไงครับดีส่วนหนึ่งเนี่ยญาติโยมเนี่ยจะได้ฟังกันด้วยดีส่วนที่สองเนี่ยเป็นการนะเป็นการรับ นะรับสมองของหลวงปู่ด้วยเพราะอายุมากขึ้นเนี่ยถ้าไม่ได้พูดไม่ได้ไม่ได้เทศไม่ได้อะไรเนี่ยมันจะทำให้สมองนะลืมนะแล้วความจำก็จะลืมไปด้วยแต่ถ้าได้มีโอกาสพูดได้มีโอกาสทักทายได้มีอะไรเนี่ยสมองก็จะทำงานตลอดนะครับนะก็เป็นการนะเป็นการช่วยทางหนึ่งนะหลวงปู่แพ้วท่านก็เมตตานะครับนะทุกวันนี้ท่านก็ออกมานะมีไมค์นะมาแล้วท่านก็ก็ให้ให้ศีลให้พรแล้วก็เทศนะเตือนญาติโยมแล้วท่านก็ยังมีความจำมีอะไรที่ที่ดีเลยนะฮะ นอกจากสรีระสังขารทั่วไป นะครับในเรื่องของความสมบูรณ์ของสภาพของคนสูงอายุเนี่ยนะครับนะของคนสูงอายุเนี่ยนะสังขารนะวัยเนี่ยนะสำคัญฮะวัยเนี่ยสำคัญนะที่ทั่วไปเขาเรียกสังขารเนี่ยนะครับสังขารเนี่ย พออายุมากขึ้นก็ล่วงโรยก็เหมือนผมอะนะผมเนี่ยพออายุมากขึ้นสังขารก็ล่วงโรยนะนะโรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเหมือนกันเกจิพออายุมากขึ้นสังขารก็ล่วงโรยแต่ว่าเราก็จะต้องช่วยกันนะรักษาสังขารของท่านไม่ให้ล่วงโรยนะโดยเฉพาะท่านจะได้มีความนะได้ได้มีความคิดอะไรที่นะที่ท่านมีอยู่เยอะแยะเนี่ยได้มีการออกมาให้กับลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกับการรับสมองเรื่อยๆเนี่ยทางวัดเนี่ยเขาทำดีฮะทำดีก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณทางวัดที่นะที่ไม่ได้ไม่ได้เก็บนะหลวงปู่แบบแบบไม่ไม่ให้มีโอกาสมารีแลกซ์มามาพูดคุยเลยนะครับอันเนี้ยทางวัดทำได้ดีฮะได้มาพบปะกับญาติโยม